ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สาม
สวัสดีครับชาวเกมเมอร์
อ้าวดำมาดิ
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Zombie Rush มีใครกันบ้างครับผม
อ๋อ
ชื่อ
เอาเอาครับ
ชื่อ
สวัสดีค่ะเขาชื่อคุณครูค่ะ
เกม
เดี๋ยว
อ๋อ <laughs>
ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้นรกตกกระเปด
ครับผม
เราอยู่กับบ๊อบ Last Night ที วี นะคะเกมเกมเมอร์นะคะแล้วก็เซอร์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 ไมกี้เซอร์
โอ้
เออ
เซอร์เซอร์ค่ะ
เออ
Progress 89 ค่ะ แล้วก็อีวาเกมเมอร์นะคะ
แอบ แอบ
เออใช่เย่อุ้ยเฮียอะไรตกอะไรตกใจหมดเลยโอ้ย
คุณครูอยู่ด้วย
ทะทะลุตึก
คุณครู
ระวังระวังซอมบี้มาเลย
ซอมบี้มันขึ้นมาได้ใช่ไหมบนเนี้ย
ได้ได้มันโดดมาได้ผมเคย
ซอมบี้ซอมบี้คนขึ้นมาได้
อืม
หันหลังกันไว้หันหลังกันไว้
โอ้ย เฮือ
เอื้อตาย
เฮือรู้เลยว่าเล่นกับใครนะคะ
เมื่อกี้เสียง เมื่อกี้เสียงซอมบี้ใช่ไหม
เสียงพี่กิตตด
เฮ้ยเนี่ยซอมบี้ถือกระทะซอมบี้ถือกระทะ
เดี๋ยวซอมบี้ดำๆนี่ก็ซอมบี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เอาลงไปเลยลงไปคุณครูลงไป
อย่าผลักเดี๋ยวมันมีประโยชน์
อ่ะ
เอาหลัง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 
โอ้โอ้โอ้
ว้
ซอมบี้
โอ้
าย
เอ้ยซอมบี้นิก้าซอมบี้นิก้า
โอ้ ย ตกใจเสียงเลอสุดฤทธิ์
ซอมบี้นิก้าซอมบี้นิก้า
โอ้โหอยาอยาอยา เดี๋ยวทุกคนข้างหลัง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 
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตัวแดงแป๊ดเลย
โอ้โหเฮ้ยแต่เลือดมันก็ค่อยๆขึ้นเหมือนกันเนาะ
โอ้ แล้ว เรากำลังช่วยยิงจากจากที่สูง
ว้าว
เรากำลังช่วยยิง
ยิง
สมทบอยู่สมทบอยู่
จากที่สูง
ช่วยอยู่นี่คือยิงโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงอยู่
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
โอ้ย level up วะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตอนนี้เรา level up แล้วเลเวลสองแล้ว
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เอาไปไหนอะ
อ้าว
โอ้ย
ไปอยู่ทำไม
โอ้โห
โอ้โห้
โอ พี่ไม้ มาเป็นฝูง
โอ้โห
โอ้พี่ไม้
เลย
เราไปเอาผีไปไว้ไหนน่ะ
โอ้โหดูดิดูดิ
ญาติพี่ไม้เยอะขนาดนั้นเลยเนี่ย
เฮ้ยกูพาของมาด้วย
เอาไปทำไมเยอะแยะ
พี่ไม้ญาติพี่ไม้เยอะเลย
อย่า อย่าลวง
ยิงหมดไหมเนี่ยชิบหาย
พี่ไม้ เอาญาติมาทำไม
เอามาทำไม
จะผลักผมล่วงทำไม
โอ้ยชิบหายแล้ว
มันมาเองอ่ะ ยิงดิวะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้โห
โอ้โห
ยิงไม่หมด
ล้อมหน้าล้อมหลัง
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเอออ่
โอ้โหมาอีกแล้วทุกคน
ยิงตัวใหญ่ตัวใหญ่เออตายแล้ว
า
เลเวลสองเฉย
โอ้โห
โอ้ย
ชิวๆเห็นป่ะ
ไปด้วย
แล้ว
ปล่อยผมเอ้ย
แล้วพอ
ไอ้
อุ้ย
เอาขึ้นมาทำไมวะ
เหี้ย
อ้ายอะไรวะเนี่ย
เกสพาตัวอะไรมาเนี่ย
เอาขึ้นมาทำไม
เวรกรรม
โอ้ย โอ้ยพ่อลูกเลยเนี่ยพ่อลูกเลยลายเดียวกันนะโอ้ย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 โอ
โอ้
โอ้
้ย
ย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วไปแล้วทุกคนลาก่อน
โอ้ โอ้ โอ
โอ้ย
โอ้โห มาแบบในรักโลกเลย
ไอ้ยังมีผียิงด้วยสัตว์
เฮ้ย
โอ้
ฮะ
ฮะ
โห
ผียิงได้ด้วยเหรอ
ผีไงด้วยเหรอ
ผีหายตัวได้ด้วยโคตรเท่
โอ้โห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 โอ้
ไอ้
ข้างหลังเกตไปหมดเลยเนี่ย
โหโอ้ย
แม่งเยอะเกิน
โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้
เออไปแล้ว
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะตายแล้วตัวตัวขาวตายแล้วเออตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายแล้วโอเค
เฮ้ยผีนิก้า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 
โอ้โหข้างล่างสุดยอดอ่ะ
ต่อยคอยแน่
เดี๋ยวข้างบนข้างหลังมีไหมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ดุทะลุตึกมา
โอเคโอเค
ต่อยคนแน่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 
ยิงอยู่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 
ไล่ตัวล่องหนนี่ยิงไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยต่อยคนแน่ต่อยคนแน่ต่อยคนแน่
มันตายได้มันตายได้มันตายได้
ต่อยคนแน่ต่อยคนแน่
อ๋ออ๋อนินจาบอส
อ่ะ
ต่อยกันแน่
ซอยซอยไปแน่
ลาก่อนทุกคน
โอ้ยโอ้ย
โอ้มีตัวสีอะไรบ้างเนี่ยอ้าว
อย่าขวางสิโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันกระโดดสูงเงี้ย
อย่าขวางกระสุนดิ
ผีนิก้าฆ่าผีนิก้าก่อน
ทำไมไม่ตายสักทีไอ้ตัวเนี้ยหูยิงนานมากอ่ะ ยิงนานมากยิงนานมาก
เขาเรียกผีฮาคิไงมันมีฮาคิเกาะ
อ๋อ
อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ผีเขียว
อุ้ยอย่า
ผีเดอะฮัก
เกต
ว้ายช่วยด้วย
โชคดีเกตกูไปแล้ว
เฮ้ยเขาเลือดเหลือสิบเก้าขอเขาพักก่อน
โอ้โห
เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เกสแล้วไปเอามาไหนเนี่ย
โชคดีเกรต
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ยิงไม่ออกยิงไม่ออก
ช่วยด้ว ยช่วยด้วย
เดี๋ยว เอาตัวเขียวไป
โอ้
โอ้โหกระเด็นมานี่เลย
โอ้
โอเกสมีเลือดไหม
โอ้โห
โอ้โห ไปแล้วไปอยู่แล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โห
ยิง
เยอะ
มันเยอะ
ยิงยับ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 
มันเยอะมากเยอะมาก
โอ้โห
เออโอ้ของพี่เกณฑ์มาเป็นฝูงเลยยกขยงหกโมงเช้า
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
โอ้โหแดง
ไม่
โอ้โหโอ้โห
มา
โอ้โห
ตัวใหม่อีกเจโต้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยแดงมาแดงมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหเกสเอามามาเยอะแยะเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วมันเดินตามไม่หยุดเลย
โอ
ช่วยด้ว้
ย
ย อ่า ไม่หยุด
พี่ไม้พี่ไม้โครงกระดูกตามพี่
พี่ไม้วิ่งไล่จับกับโครงกระดูก
ยิงกันเวลสามแล้วเนี่ย
โอ้โหมาเป็นฝูงเลยใช่ไหม
โอ้ยอะไรเนี่ย
เออ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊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 ย
ตาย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 
โอ
โอ๊ย
อ่าแล้วมาโหมาตามตูวะเนี่ย
้ยมัน
รอดแล้ว เรารอดแล้วทุกคน เรารอดแล้ว
เดี๋ยว
เอ้ย วิ่งชนกันโถ เอาโถเอ้ยตายเลยกู
กินกินอีวาโคตรกากไอ้ที่หมาย
โอ้โห ก็ดูวิ่งมัน วิ่งจะวิ่งยังไงเนี่ย
คุณไม่มี step อะผมนี่
โอ้โห
step อยู่แล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สเต็ปนี่สไลด์ลงบ่อเลยพี่เมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันตีเราได้อ่ะ
โอ้โหมาเป็นยกขยงหกโมงเช้า
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไข่ดาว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 ผีไข่ดาวผีไข่ดาวไข่ดาวไหม
แถมแยก ไข่ดาวพี่ไข่ดาว
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เอาไป
เฮ้ย
เยอะมาก
ลู ก อย่าอย่าอย่าว่าอยู่
อ่ะ
เอาไป
อ่ะ
อะไรอะไรกัดข้างหลัง
เยอะ
อ่ะ
โอ้โหมีมาอีก
มีมาอีก
ฮิปโปโคลาเม็ด
กูอะไรกูอะไร
เอาให้โดนได้ไง
อือหือ
กูอะไรกูอะไร
เราก็สรรหาไปหาซอมบี้มาปล่อยให้คนอื่นเขาเหลือเกิน
โอ้โหเยอะ
เออตะเกียบตันลุกได้วัตฟักอย่าอย่าทำค่อยทำเบาๆ
น้ำก้อย
อย่าทำคอย
โอ้ย
อย่าทำค่อยอย่าทำค่อยอย่าอย่าทำเบาๆพออย่าทำค่อย
โอ้ยเยอะ
บอกทำเบาๆใจเย็นใจเย็น
นะอย่าทำอ้อย เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้โหไม่หกเลย
โอ้
เออ
เฮ้ยเวลหกกันแล้วเหรอ
จะบ้าตาย
ช่วยด้วย
ทำไมมันดูทะลุตึกอย่างนี้
ช่วยด้วย
โอเค โอเค
โอเค
เอออยู่บนนี้ดูท่าจะปลอดภัยสุดนะคะ
โอ้โหนี่ไงปลอดภัยโดนหนึ่งดอก ตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นได้ดิมันขึ้นได้
นี่ไงขึ้นไม่ได้
มันมาแล้ว
เป็นไงพี่ไหมสบายดีไหมอากาศตรงนี้
อ้าวอัพเลย
ไปตรงนี้ชิว
ชิวๆ พี่ถือปืนพกแล้วดูชุดที่พี่แต่งแม่งเอ้ยมันเด็กคลิปเลย
โอ๊ยแต่แล้วแต่แล้วมันขึ้นมาได้วะ อยู่ไหนกันอะทุกคน
ฝั่งนู้นเข้าแลดูดูเดือดนะพี่ไหมนะ
โอ้ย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 
โขดหินที่ขึ้นยากมาก
ยากจริงยากจริง
ช่วยด้วย
แม้กระทั่งผียังขึ้นไม่ได้
ไม่ช่วยมึงหรอกสมหน้า
ช่วยด้วย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บาย
ผีถือกระทะ
นั่นไงมึงตามมาทำไม
อ้าวบ้าผีขึ้นได้อีก
ตาย
ผีขึ้นได้
อ๋อ ตายเลยทุกคน
เท่าไหร่
อุ้ย
เดี๋ยวเท่าไร คือ
เราไปตรงไหนดีที่ซอมบี้
ซอมบี้มันจะเกิดตรงหลุมศพนี่แหละปะ
โอ้ยมีคนถือปืน เอ็ม สิบหก
เฮ้ยอยู่ด้วย อยู่ด้วย อยู่กับ เอ็ม สิบหก ด้วย
อืม
เฮ้ยดูน่าจะปลอดภัย คนถือปืน เอ็ม สิบหก นี่คุณครูปะเนี่ย
เฮ้ยเราตามเราต้องตามม็อบไป
เปล่าผมถือปืนลูกซอง
อือ
เราไปเราไปตามแก๊งแก๊งนี้ไป
อือ
โอ้โห
แก๊งไหนหรือจะสู้แก๊งเกย์ของเรา
เออ
ยายา
ข้างหลัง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  เฮ้ยตกตกตกกุ๊กกุ๊กตกกุ๊กกุ๊ก
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็ได้ได้แหละ
โอ้ละเกตลากซะเยอะเลย โอ้โห
โอ้ยนี่ฟาร์มใช่ไหมเนี่ย
ลากมาทำไม
สายฟาร์มนี่แบบ
สายลากสายลากลากมาฟาร์ม
ทุกคนทุกคน
ไอ้พวกซอมบี้เนี่ยมันคือคนหรือมันคือบอทวะ
อันนี้น่าจะเป็นบอทก่อนนะคะ
บอดบอดบอดแล้วเกิดคนจะถือจะถือกระทะ
คนจะถือกระทะ
คนคนเมนะ
คนมันจะถือกระทะ
มันไม่ถือก็ได้นี่
ไม่ถือก็ได้ แต่รู้ลักษณะการวิ่งอ่ะรู้
ดื้อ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 
ซอมบี้บอทจะมันจะปีนไม่ได้เฮ้ยซอมบี้นิก้ามาก็ซอมบี้นิก้า
โอเค
เหมือนตรงข้าม
ตู้ฮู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 
เหมือนสงครามล้างเมืองเลยนะ
โอ้โห
ขอเขาขอเวล
โอ๊ ย
โอ้เยอะขนาด
พ่อระวังข้างหลังพ่อพ่อระวังข้างหลังเลยระวังระวังเลยพ่อระวังระวังเลยระวังเลย
โอ้ โอ้แปดเวลแปดแล้ว
โอ้โหเร็วมาก
เฮ้ย ไม่เวลสูงเวลขึ้นเร็วจังวะ
แปดแล้วแปดเลยอุ้ย
จะเวลห้าจะเวลห้าแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ดูตรงไหนอะคะเวล
ทางขวาล่างครับ
ทางขวาล่างฮะ
อ๋อทางขวา โอเค
เก้าแล้
โอ้ย
ว
โอ้วเวลเก้าแล้ว
เก้าแล้วอะโอ้โหโคตรไว เดี๋ยวยิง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 
ลูกซองยิงซอมบี้ตายเร็วเวลห้าแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ยผีเหลือง
เยอะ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 ผีเขียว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 โอ้โห
ทำไมพี่เขียวเป็นไรสาหร่ายเหรอ
ใช่
อะไร
โอ้ย
สะพายสาหร่ายสะไปดูที่ท่าเฮ้อตรงนี้ดูท่าจะปลอดภัย
เออ เออ
โอ้ยโอ้
โอ้โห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 ไม่ไม่ไม่เราไม่สนิทกัน
โอ้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
วอป
ไม่ไม่
วอปจะตายแล้ววอปจะตายแล้ว
สิบแล้วเวลสิบแล้ว
จะโหดไปไหนวะเวลสิบแล้ว
<laughs> เอ้ยติดติดโอ้โหเกือบ
อือหืออือหืออือหือ
เฮ้ยผีเพศว่ะผีผีเพศ
ผีเผ็ดคืออะไร
ผีเพศผีสีแดงผีสีแดง
ผีแดง โอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เนี่ยใครขนกองอะไรมาวะ
โอ้โห เดินมูนวอล์กเลยกองขี้
โอ้ย
อย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามาเลยอย่ามาอย่ามาอย่ามาเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เออเออ
อย่ามาเลยอย่ามาเลยพ่อวับใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อะไร
โอ้โหถือกระทะทองแดงมาฮะ
เอาหอกเล่มแทงทุกวันทุกวัน
โจกเจกวันทุกวัน พญาโยมฮ่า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 
ว้ายตายเลย
ทุกวัน
อะโตเอ้ย
โอซาวะอีคิว
เฮ้เฮ้เฮ้
โอซาวะอีคิวเอ็กคอร์
อีคิวซัง ครับผม กินสุกี้สุกี้กินสุกี้กินสุกี้
อาเอสเกรุ
นั่นอีคิวซัง ซอยคอยเน่
มาให้กูปั๊มเวลซะดีไอพวกผีบ้า
ซอยคอยเน่ซอยคอยเน่
ทำไมอะ
ใครถือกระทะมาใครถือกระทะมาใจเย็นโยม
ซอย
เจริญพรญาติโยมเอื้อ
เฮ้ย
อ้าวทำไมเกิดอ่ะ
เจอ cornerback เข้าไป
อีหลุดอีหลุดอีหลุดโอ้ยกับตายกับตาย
ตายแล้วกับตายแล้ว อะเฮือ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 
อุ้ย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  อะ
ผีนิโกผีนิโก
อะเฮือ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 
เฮ้ยเอ้ยผีถือกระทะ
อะเฮือ
เลเวลสิบเจ็ด
ฆ่าพี่กิตตายแล้ว สก
เจ้าผีถือกระทะ
อย โอ้โหโหโหจะตายไหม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 โอ้โหเพียบเลยนะคะ
ด่านอะไรเนี่ยไบโอแลบใช่ไหมเนี่ย
อืมจริงด้วย
ตัดโอริโอเลย
โอริโอแลบ
โอริโอห้าบาท
ฮ่าฮ่า
ร้อยยี่สิบห้ามีเนี่ยนำมาเล็กแต่ซอย
อ๋อเล่นเองตกเองด้วยนะเดี๋ยว
โอ้ย ไม่มีใครตกให้
สิบสามแล้ว
มาไอสัตว์ melee combat ไอ้เหี้ยมา มา
รีคอมแบกพี่ไม้ยังโหด
เป็นเองคอมแบทมา สายถือดาบสายสายสายระยะประชิด
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
เฮ้ย
อยู่ Roblox ไง
เราบอกไง
อีกยี่สิบสามคืออะไรอ่ะ คิว ทู Advance ยี่สิบวิ
อยู่ไหนโอ้ย
มายิงไม่ตายผีอะไรผีแหลก
แบบ ผีเต็มตู้
ผีเต็มตู้ก็มาคุณครู โอ้
ไหนพี่เกศอะไร
ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ย
อีกแปดวิ
โหโอ้โห
อีอะเฮือ
อีกแปดวิ
วิ่งเข้ามาชั่วโมงนี้
อะเฮือ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยผีถือดาบผีถือดาบโอ้ยผีว่า
ทีถือดาบ
ผีถือดาบผี
เอ้ยมาแล
เปิดกันหมดแล้วใช่ไหม้
วเข้ามาอยู่ในเกมนี้
เอาทำไมไม่อยู่นี่
อ้าว
ทัดดาวยังไม่ทำอะไรเลย
อ่า
อ้าว อะเฮือตายเลย
ไอ้เกต
อีไว้ ใจร้าย
รอจังหวะเคาะกระบาลมานานแล้ว
ใจร้ายมาก
เออ
เออไอ้ใจด้วยว้ายใจด้วยใจด้วยเลยเออโอ้โห
ผีตัวนี้ต้องยิงหัวมัน
ไก่
โอ้โหชูชูตายตายแน่ทุกคน
เออโอ้
ทุกคน
โอ้โหเลือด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 
ทุกคน
โอ้ยเหี้ยแม่
โอ้โห โอ้โห
โอ้มันมาไงวะ
อะไรวะ
สูงตะไกลตึก
โอ้โห
มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยฮัลโหล
ทำไมมันมา โอ้ยเยอะไปบางทีเยอะไป เยอะมากอ่ะโอ้ย
เออ โอ้ย
คุณครูว้ายเราต้องช่วยคุณครู
โอ้
เออ
คุณครูช่วยด้วยคุณครูเดี๋ยวใครถือดาบมาเนี่ยตะไม้แน่เลย
ไม้อยู่ข้างบน
ไอ้วะกูยังไม่ตาย
เอาละ
ไม่กากเหมือนใครบางคน
โถ่เอ้ย คุณครู คุณครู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  ตายยัง
ยังเออนี่ไงตาย
เออ
เย้
พอดี
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย